ก็สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับสู่รายการ DEKFIN Financial Talk นะครับ รายการด้านการเงินการลงทุน วันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์หุ้นในกลุ่มอุตสาหกรรมปิโตรเคมีและเคมีภัณฑ์กันนะครับ เอ่อ ได้แก่ก็คือ UAC IVL PTTGC ยังไงก่อนรับชมก็ฝากกดไลค์ กดซับ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ก็เริ่มตัวแรกเป็นตัว UAC เลยนะครับ ตัว UAC เนี่ยผมให้เรามาดูกันที่ Time Frame Week เลย เพราะว่าเออราคาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ sideway พอสมควรเลยนะครับ ถ้าจากที่เราเห็นเนี่ยราคาเนี่ยเป็น sideway เหมือนเป็น sideway down ลงมานะครับ แล้วก็เออมีการ break trend line ที่ผมได้ตีไว้ตรงนี้ แล้วก็มีการวิ่งขึ้นไปนะครับ ทีเนี้ยหลังจากที่ราคาเนี่ยได้ break trend line ขาลงมาแล้วเนี่ย ผมมองว่าเอ่อเมื่อราคาวิ่งขึ้นไปเนี่ยราคาได้ติดบริเวณแนวต้าน เอ่อที่ระดับราคา สี่จุดสามห้า ถึง สี่จุดห้าศูนย์ ก่อนนะครับ ก่อนที่จะย่อลงมาแล้วก็มีการดีดตัวขึ้นไป ทีนี้หลังจากที่ราคาดีดขึ้นไปแล้วเนี่ย ราคาก็ได้มีการ พักตัวสักแป๊บนึงแล้วก็มีการวิ่งขึ้นไปต่อนะครับ แล้วก็ไปทดสอบที่ระดับแนวต้าน ห้าจุดเก้าศูนย์ แต่ก็ไม่สามารถผ่านไปได้นะครับ แล้วก็มีการวิ่งกลับลงมาหาแนวรับเดิมที่เขาได้เบรกขึ้นไปก่อนหน้านี้ ซึ่งในเจ้าตัว UAC นะครับ ในมุมมองของผมคือตลาดมันค่อนข้างที่จะ เป็นทรง sideway พอสมควรเลยนะครับ ในมุมมองของผมคือถ้าสมมุติราคาเนี่ยสามารถวิ่งเบรก ห้าจุดเก้าศูนย์ ขึ้นไปได้เนี่ย ก็มีโอกาสนะครับที่จะไปทดสอบแนวต้าน หกจุดเก้าห้า หรือถ้าราคาไม่สามารถวิ่งขึ้นไปได้แล้วหลุดแนวรับเดิมลงมาเนี่ย ผมมองว่าก็มีแนวรับ สี่จุดห้า สี่จุดศูนย์ห้า รออยู่นะครับ ซึ่งจะเป็นยังไงต่อไปเนี่ยผมว่าอันนี้ก็ให้ติดตามมันต่อไปจะดีกว่าครับ เพราะว่า ตลาดเนี่ยในมุมมองของผมคือ มันเพิ่งเบรก แนวแนวต้านเดิมขึ้นมานะครับ แล้วก็มีการ ย่อตัวลงมา ซึ่งผมมองว่าก็มีโอกาสที่จะ sideway อยู่ในกรอบนี้ไปก่อนนะครับ ยังไงตัวนี้ผมว่าเรารอดูกันไปก่อนก็ได้ครับ ก็ตัวต่อมาก็เป็น IVL นะครับ IVL เนี่ยเอ่อถ้าเราดูในระดับ Time Frame Week เนี่ยที่ผมมองไว้ก็คือตอนแรกเนี่ยราคาได้วิ่งลงมาเป็น downtrend นะครับ เอ่อในบริเวณนี้แล้วผมก็ได้ทำการตี trend line เส้นนี้ค้ำไว้ก่อนเอ่อถ้าเราเห็นเนี่ยเราจะเห็นว่าราคาเนี่ยได้มีการ break trend line ขึ้นมา แล้วก็มีการ ยก low ขึ้นมาด้วย แล้วก็มีการมา retest ตรงนี้ทำให้ราคาเนี่ย มีการวิ่งขึ้นไปอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ แล้วก็มีการพักตัวแล้วก็วิ่งขึ้นไปอีก เอ่อณณปัจจุบันเนี่ยในมุมมองของผมเนี่ยผมมองว่าเออราคาเนี่ยได้มีการลงมาพักที่บริเวณ สี่สิบสองจุดห้าศูนย์ นะครับ เออหลังจากเนี้ยในมุมมองของผมผมคิดว่าราคาเนี่ยมีโอกาสที่จะ วิ่งขึ้นไปต่อจนถึงระดับ ห้าสิบเก้าจุดเจ็ดห้า เลย หรือว่าถ้าสมมติแนวรับเนี่ยเอ่อไม่สามารถที่จะรับอยู่เนี่ย ผมมองว่าก็มีอีกสองแนวที่ เอ่อราคาเนี่ยน่าจะลงมาได้นะครับ ถ้าแนวรับเนี่ยรับไม่ได้ก็คือ สามสิบแปดจุดสองห้า หรือ สามสิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ ก็คือ อ่า บริเวณไฮเดิมก่อนหน้านี้ เอ่อ แต่โซนเนี้ยที่ผมมองไว้ก็คือเป็น แนว แนวเก่านะครับ ที่ผมได้ตีไว้ เอ่อ ถ้าสมมติราคาลงมาตรงนี้ได้เนี่ย ผมมองว่าก็มีโอกาสที่จะดีดตัวขึ้นไป แต่ถ้าสมมุติราคาเนี่ย หลุด ที่ระดับ สามสิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ เนี่ย เอ่อ อันนี้ผมคิดว่าผมอาจจะมาพิจารณาดูอีกทีนะครับ ว่าราคาจะเป็นยังไงต่อไป ก็ตัวสุดท้ายก็จะเป็นตัว PTTGC นะครับ ซึ่ง เอ่อ ถ้าเราดูใน Time Frame Week เนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะเหมือนกับ เอ่อ สองตัวที่ผมได้พูดมาก่อนหน้านี้เลย ก็คือ ราคาได้วิ่งลงมาเป็น downtrend นะครับ แล้วก็ผมก็ได้ทำการตี trend line ไปเช่นกัน จากกราฟเนี่ยเราจะเห็นว่าราคาเนี่ยได้ทำการ break trend line ขึ้นไปเช่นกันครับ แล้วก็มีการยก low ขึ้นมา เอ่อ ในมุมมองของผมเนี่ย ณ ระดับราคาปัจจุบันนะครับ ผมได้ทำการตี trend line เส้นเล็กๆไว้ตรงนี้อีกเส้นหนึ่ง แล้วราคาก็ได้มีการเบรกลงมา เอ่อ ในมุมมองของผมเนี่ย ผมคิดว่าราคาเนี่ย มีโอกาสที่จะลงมา บริเวณระดับราคา ห้าสิบหกจุดสองห้า เพราะว่าตรงนี้ก็มี trend line ขาขึ้นที่ผมได้ตีไว้ก่อนหน้านี้เช่นกัน แล้วก็มีแนว แนวรับอยู่ตรงนี้เช่นกันนะครับ ทำให้ราคาเนี่ยมีโอกาสที่จะดีดขึ้นไปในบริเวณนี้ หรือถ้าราคาบริเวณนี้ไม่สามารถที่จะรับราคาได้เนี่ย ผมก็มีอีกแนวหนึ่งก็คือ ห้าสิบจุดสองห้า ซึ่งผมมองว่าแนวล่างนะแนว ห้าสิบจุดสองห้า เนี่ยค่อนข้างที่จะได้เปรียบกว่าแนวบนอยู่นะครับ เพราะว่ามี demand zone อยู่ด้วยในบริเวณนี้ ทำให้ผมมองว่าถ้าสมมติแนวแรกเนี่ยไม่สามารถรับราคาได้เนี่ย ก็มีโอกาสที่ราคาจะร่วงลงมาแล้วค่อยเด้งขึ้นไปในบริเวณ แนวที่สองแทนนะครับ ส่วนราคาจะขึ้นไปไหนในมุมมองของผมก็มีโอกาสที่จะขึ้นมาถึงบริเวณ แปดสิบจุดเจ็ดห้า เลย ก็คือบริเวณ แนวต้านเก่าหรือว่าถ้าราคามีแรงมากพอเนี่ยก็อาจจะขึ้นไปถึง เก้าสิบเก้าจุดห้าศูนย์ เลย แต่ ถ้าเป้าไกลแบบนั้นเนี่ยผมมองว่าก็คงใช้ระยะเวลาอีกพอสมควรเลยนะครับ ก็ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้จนจบนะครับผม ก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าเอ่อการที่ผมนำมานำมาวิเคราะห์นี่ไม่ได้เป็นการบอกสัญญาณหรือชี้ชวนให้มาลงทุนตามผมแต่อย่างใดนะครับ ท่านใดที่สนใจลงทุนก็ผมก็แนะนำให้มีการทำ Money Management หรือการ ศึกษาหาข้อมูลบริหารพอร์ตของตัวเองให้ดีนะครับ สำหรับคลิปหน้าผมจะนำหุ้นตัวไหนมาวิเคราะห์ก็อย่าลืมติดตามกันนะครับ หรือใครมีหุ้นตัวไหน เอ่ออยากให้ผม นำเสนอแนวคิดหรือว่านำมาพูดก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับ เอ่อส่วนในคลิปนี้ถ้าถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับยังไงก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ